สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมสบายสบาย Channel ครับผม นะครับก็ หลังจากที่มาเก็บแก้วมังกรใน อี พี ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็ก่อนจะกลับบ้านนะครับผม ก็นึกได้ว่านะครับว่า ก่อนที่จะมาปลูกแก้วมังกรนั้นนะครับ มีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมยัง ค้างคาใจอยู่นะครับ เพราะว่า มันมีนะครับ หลายท่านนะครับ ผมอาจจะเคยเห็นนะครับ ภาพที่เขาลงใน YouTube นะครับ สมัยก่อนเนาะ ก็ จะจะมีกระถางนะครับ เป็นกระถางแล้วก็มี มีแก้วมังกรนะครับ เต็มเลยครับผม ผมก็สงสัยตลอดว่าเออ มันปลูกได้จริงหรือนะครับท่านผู้ชม ก็คือสูงสูงแค่เนี้ยนะครับ เหมือนกระถางต้นไม้ทั่วๆไป แล้วก็ มีกิ่งแก้วมังกรนะครับ อ่าอยู่รอบเสาแล้วก็มีลูกเต็มเป็นเหมือนแบบช่อดอกไม้จัดช่อดอกไม้นะครับผม ผมก็เลยสงสัยผมก็ผมก็ปลูกมา มันก็ยังไม่เป็นอย่างที่เขาว่านะครับผม ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เห็นหลายๆคนเอาไปแชร์ว่าการปลูกแก้วมังกรเป็นอย่างนี้นะเป็นเป็นแบบที่รูปรูปใน ในในใน YouTube นะครับที่ที่หลายๆ เห็นได้หลายช่องนะครับที่ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรแก้วมังกรนี้เอามาเอามาลงนะครับ ผม ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับผม ผมคิดว่านะครับผม เขาต้องทำแบบนี้ครับ ครับท่านผู้ชมผมว่านะครับเขาก็ต้อง ไปตัดกิ่งนะครับแก้วมังกรที่มีลูกติดแล้วก็เป็นลูกที่สุกเรียบร้อยนะผมแล้วก็มาใส่นะครับเอามานะครับ ก็คือเตรียมกระถางไว้ก่อนเนาะแล้วก็ เอาเสามาปัก นะครับแต่ตัวนี้ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ผมจะเอาใส่เสาต้นที่แก้วมังกรผมผมรื้อออกนะครับ ก็นะครับนำทีละกิ่งละกิ่งที่มีลูกสุกติดนะครับติดในกิ่งนั้นคือปกติเราเก็บแก้วมังกรเราจะ ตัดเอาเฉพาะลูกใช่ไหมครับผม แต่นี้เขาจะตัดเอามาทั้งกิ่งเลยนะครับ มาทั้งกิ่งเสร็จแล้วก็จะเอามา มัดรวมกันนะครับในกระถางหรือเสาที่เตรียมไว้นั้นนะครับทำ ผมคิดว่าทำอาจจะเป็นฤดูกาลทำเพื่อการตกแต่งในเกี่ยวกับพิธีงาน หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า แหล่งที่มาของ ภาพนั้นนะครับมาจากไหนอาจจะเป็นมาจากประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามก็ได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็ติดใจนะครับคาใจมาตลอดว่าเออ มันปลูกได้จริงหรือนะครับผม ผมก็มาปลูกแก้วมังกรได้ สามสี่ ปีผมก็ยังไม่เห็นมันจะเป็นเหมือนที่เขาว่าครับผม แล้วก็ตามทฤษฎีตามปฏิบัติที่ผมทำมาถ้ากิ่งแก้วมังกรไม่เลื้อยขึ้นถึงหัวเสานะครับผมแล้วก็โค้งลงมานะครับอย่างน้อยก็ สามสิบเซนติเมตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ไม่เห็นติดลูกนะครับท่านผู้ชม นะ ผมก็เลยเกิดไอเดียนะครับตามที่ผมกำลังทำอยู่นี้นะครับท่านผู้ชม เอามามัดรวมกันนะครับ มัดมัดมัดรวมกันแล้วก็จัดจัดให้มีความสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ เป็นยังไงก็ ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมนะนะครับผมท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมนะครับได้มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใกล้เคียงนะผมผมคิดว่าใกล้เคียงกันนะครับกับที่ อ่าเป็นภาพนะครับหน้าปกในหลายช่องที่เอามาลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรครับผมแค่อยากจะ มา ไขนะครับ ข้อกังขานะผมสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะคิดเหมือนผมนะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสบายสบาย Channel สวัสดีครับ